ถือว่าเป็นโครงสร้างที่ดีนะครับ ภายนอกภายในอย่างเงี้ยโอ้โหคุ้มค่ามากเลยใช่ ใช่ในแบบที่เราเป็นใช่ในแบบที่เรามี คือภายในก็ครส ภายนอกก็ครส มีทั้งภายในที่โคนลิ้นอีกต่างหากเห็นไหมครับ อีตัวนี้นะฮะให้แบ่งแยกเลยว่าตัวเราคืออยู่ตรงกลางระหว่างภายนอกกับภายในเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นครสมันจะได้ทั้งสามแบบ คือตัวเราข้างนอก แล้วก็ตัวเราข้างใน เห็นไหม เวลาที่เราเอ่อเจอตัวโชคหนักมากเนี่ยครับก็ดูว่ามันโขก โขกกำแพงหรือว่าโขกเพดานหรือโขกพื้นนะครับ ตรงจุดนี้ก็ให้ดูด้วย โขกตรงนี้มันก็จะหนึ่งร้อยปูเซ็ง เพราะฉะนั้นน่ะจังหวะนี้ครับสามารถชักแขนขึ้นลงแล้วก็ดึงตรงใต้ราวนมจิกให้เจ็บแล้วปล่อยจิกสะกิดเจ็บแล้วปล่อย มันจะช่วยทำให้เรา เขาเรียกว่าไปเจอผลลัพธ์เองก็แล้วกันนะครับ เคยดูตอนที่เจียนรีวิวก็น่าจะมีอยู่ลองดูนะครับ สามารถช่วยเพิ่มแล้วก็มันจะเร็วกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ และฝากเอาไว้ว่าถ้าสามารถทำได้ทำ เอฟ เอฟ ห้าสิบ Dynamic หรือนกกระยางหรือต่อกระสอนฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกัน ฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกัน ฝากเอาไว้ให้เราไม่ต้องปฏิสัมพันธ์ทั้งทางตรงและทางอ้อม โลกใบนี้จะได้ได้ช่วยไหมไม่ได้เคย